สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ็ตสกี Sea-Doo XP แปดร้อย นะครับ สองที่นั่งสุดคุ้มนะครับ มือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นยังไม่เคยมีเจ้าของในเมืองไทยนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นตัว generation ที่สามนะครับ หากคุณต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับเจ็ตสกีในตำนานลำนี้นะครับ โพสต์นี้เหมาะสำหรับคุณครับ Sea-Doo XP Generation ที่สามนะครับ เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า สายผลิตภัณฑ์นี้ประกอบด้วย Sea-Doo XP เจ็ดสองศูนย์ นะครับ เป็นตัวระดับเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ และ Sea-Doo XP แปดร้อย ตัวนี้นะครับ ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับ เจ็ตสกีลำนี้สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มใหม่นะครับ ซึ่งให้การควบคุมที่ดีกว่าตัว Generation สอง ที่ล้าสมัยนะครับ รุ่นนี้ให้การเข้าโค้งได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะครับ หัวเรือถูกทำให้แคบลงนะครับ แต่จะขยายออกไปทางท้ายเรือนะครับ และมี sponsons หรือสปอนซอนนั่นแหละครับ ที่ออกแบบมาอย่างดีคู่หนึ่งนะครับ ความสามารถที่น่าทึ่งนี้ทำให้ Sea-Doo XP แปดร้อย เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักแข่ง และผู้ขับขี่ที่คำนึงถึงสมรรถนะนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า Sea-Doo XP แปดร้อย ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ตัว Generation ที่สาม เป็นที่ต้องการมากที่สุด มันมีตัวถังขั้นสูง ซึ่งควบคุมได้เหมือนฝัน และให้ความสามารถในการเข้าโค้งที่โดดเด่นมากนะครับ เจ็ตสกีขนาดเล็กลำนี้ต้องการสไตล์การขับขี่แบบเอนตัวนะครับ เนื่องจากเลี้ยวได้เร็วกว่าเจ็ตสกีแบบรุ่นอื่นๆนะครับ การขี่ที่ถูกต้องต้องใช้กล้ามเนื้อและทักษะที่แข็งแรงนะครับ ผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ในการขับขี่รุ่นนี้นะครับ ตัวเรือเนี่ยสามารถสะบัดให้ผู้ขับขี่กระเด็นออกจากเรือได้ง่ายเลยนะครับ ในขณะที่เข้าโค้งนะครับ ความยาวของเรือลำนี้คือ สองจุดห้า เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร สูงเกือบ หนึ่ง เมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ความจุของถังน้ำมันคือ สามสิบสี่ ลิตรนะครับ รุ่นนี้มีช่องใส่ของด้านหน้ามาให้เพียงเท่านั้นนะครับ เรามาดูภายในกันครับ เครื่องยนต์สภาพยังสวยอยู่นะครับ แบตเตอรี่ใส่แบตใหม่ให้ครับผม ระบบยังคงเป็นออโตลูปแยกอยู่นะครับ ประเภทเครื่องยนต์ของ Sea-Doo XP แปดร้อย นะครับ คือ Rotax สองจังหวะ สองสูบ แปดร้อย ซีซี นะครับ คาบูคู่ มีวาล์วไอเสียที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับให้กำลัง หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ด้วยคุณสมบัติขั้นสูงนี้ เครื่องยนต์นี้ติดตั้งอยู่ในตัวถังในตำแหน่งเอียง เพื่อให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ คือจะบอกว่ากระบอกสูบเนี่ยไม่ได้อยู่ในแนวตั้งนะครับ แต่วางเอียงไปทางด้านซ้ายแทนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับ เนื่องจากเจ็ตสกีส่วนใหญ่เนี่ยมักมาพร้อมกับเครื่องยนต์แนวตั้งนะครับ เครื่องยนต์ขับเคลื่อนด้วยระบบเจ็ตปั๊มแบบขั้นตอนเดียวประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งส่งผลให้ความเร็วสูงสุดนั้นเร็วขึ้นนะครับ ความเร็วสูงสุดของ Sea-Doo XP แปดร้อย ปี หนึ่งเก้าเก้าหก อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาฟังเสียงของเครื่องยนต์กันครับ ลำนี้สายเลี้ยวนิ่มนะครับ สายคันเร่งนิ่มครับ สายโช้คใช้ได้ครับ เกน้ำมันใช้ได้นะครับ ราคาลำนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่มีเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ต้องซื้อแยกนะครับ เรืออยู่มีนบุรีหนองจอกกรุงเทพนะครับ มีสถานที่ให้ลองนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ทุกวันนี้คุณยังสามารถพบเห็นเจ็ตสกีวินเทจเหล่านี้ วิ่งบนน้ำมากมายเลยนะครับ ผู้ซื้อจำนวนมากหันไปซื้อเจ็ตสกีวินเทจเหล่านี้นะครับ เนื่องจากง่ายต่อการจัดการและบำรุงรักษานะครับ ในขณะเดียวกันก็มอบประสบการณ์ในการขับขี่ที่เหนือชั้นด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอจากลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ หากคุณกำลังพิจารณาที่จะซื้อเจ็ตสกีแบบวินเทจ คุณจะไม่ผิดหวังกับเจ้า Sea-Doo XP แปดร้อย ครับผม ขอบคุณครับ